น้องๆทราบหรือไม่คะ คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาใดมากที่สุด ถูกต้องค่ะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือมากที่สุดค่ะ น้องๆ คะ การที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาทำให้พระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยในด้านต่างๆ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเลยนะคะ หนูตื่นเต้นที่ได้มาทำบุญในวันนี้ค่ะ คุณแม่คะ ทำไมเราต้องมาทำบุญที่วัดด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธ วัดเป็นสถานที่สำหรับการทำบุญ และเป็นการปฏิบัติของชาวพุทธที่ดีอีกนะลูก การทำบุญช่วยให้เรามีจิตใจที่ผ่องใส และตั้งใจที่จะมาทำสิ่งที่ดีงามกันจ้ะ เอ แล้ววันนี้พลอยทำความดีอะไรบ้างหรือยังเอ่ย ทำแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้หนูช่วยคุณแม่เตรียมอาหารมาทำบุญไงคะ เอ ทำไมประเทศของเราจึงมีวัดมากมายหลายแห่งคะ ก็เพราะว่าประเทศของเรามีคนนับถือศาสนาพุทธกันมาก ทำให้มีการสร้างวัดเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนายังไงล่ะจ๊ะ การที่เรามาทำบุญในวันพระนี้ ก็เป็นการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ จึงนับได้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยด้วยจ้ะ พลอยจ๊ะ การที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ จึงทำให้วิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมประเพณี หรือแม้กระทั่งคำสอนต่างๆของไทยเรา ส่วนมากล้วนเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่เลยนะลูก เช่นประเพณีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา การไหว้ก็มาจากพระพุทธศาสนาจ้ะ นอกจากนี้พระพุทธศาสนายังส่งผลให้คนไทยมีลักษณะที่เป็นคนมีเมตตากรุณา โอบอ้อมอารี มีความกตัญญูกตเวที ตามหลักคำสอนของศาสนาพุทธด้วยนะจ๊ะ แล้วทำไมการไหว้จึงเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าการไหว้เป็นการแสดงออกถึงมารยาทในศาสนาพุทธยังไงล่ะจ๊ะ ส่งผลให้เราแสดงความเคารพสิ่งที่นับถือด้วยการไหว้ ซึ่งการไหว้แต่ละประเภทก็แตกต่างกันด้วยจ้ะ มีมากมายเลยใช่ไหมจ๊ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระพุทธศาสนากับสังคมไทยเกี่ยวเนื่องผูกพันกันมาอย่างยาวนาน จึงทำให้วิถีชีวิตของคนไทยเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธจนแทบจะแยกกันไม่ออกเลยละจ้ะ
พลอยจ๊ะอย่างวันสำคัญทางพุทธศาสนาต่างๆประเทศไทยก็ถือให้เป็นวันหยุดราชการด้วยอย่างไรล่ะ และพลอยรู้ไหมว่าวันสำคัญทางศาสนาที่เป็นวันหยุดราชการมีวันอะไรบ้าง
ทางศาสนาที่เป็นวันหยุดตามปฏิทินมีวันอะไรบ้าง พลอยรู้ไหมลูกว่าวันสำคัญทางศาสนายังเป็นวันหยุดอีกด้วยนะ ลูกรู้หรือเปล่าว่ามีวันอะไรบ้าง คุณครูเคยสอนว่ามีวันมาฆบูชา และวันเข้าพรรษา ใช่ไหมคะคุณแม่ ใช่แล้วจ้าเก่งมากแต่ยังมีอีกนะจ๊ะ คือวันอาสาฬหบูชา และวันวิสาขบูชา พลอยรู้ไหม สมัยก่อนเด็กๆอย่างหนูพลอย เขาเรียนกันที่วัด วัดนอกจากเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาแล้ว ยังเป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่เด็กๆด้วยจ้ะ เห็นหรือยังล่ะ ว่าการดำเนินชีวิตของคนไทย อยู่คู่กับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะลูก พลอยสามารถสังเกตง่ายๆเลยล่ะ โรงเรียนเหล่านี้มักมีชื่อขึ้นต้นว่าวัด โรงเรียนวัดเทพศิรินทร์ โรงเรียนวัดบวรนิเวศเป็นต้น พลอยจ๊ะ พอเรากลับถึงบ้านแล้ว ลูกรีบทำการบ้านให้เสร็จ แล้วมาช่วยแม่เตรียมดอกไม้ธูปเทียนสำหรับมาเวียนเทียนที่วัดในค่ำวันนี้กันดีไหมลูก ค่ะคุณแม่ หนูจะรีบทำการบ้าน จะได้มาช่วยคุณแม่เตรียมดอกไม้ ธูป เทียน ให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา และคุณยายด้วยค่ะ น้องๆ คะ พระพุทธศาสนามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อวิถีชีวิตของคนไทยเรา เรามาสรุปพร้อมๆกันอีกสักครั้งนะคะ ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทย และเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเราอย่างไรกันบ้าง ในด้านอุปนิสัย หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา มีอิทธิพลต่อการอบรมสั่งสอน เช่น การเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ การอ่อนน้อมถ่อมตน ความกตัญญูกตเวที และการรู้จักให้อภัย สิ่งเหล่านี้ได้รับการหล่อหลอมมาจากหลักธรรมพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ในด้านสังคม สังคมไทยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต สังเกตได้จากงานเทศกาลหรืองานบุญต่างๆ จะนิยมจัดขึ้นที่วัด เช่น งานวัด งานก่อพระเจดีย์ทราย เป็นต้น ทำให้วัดเป็นศูนย์รวมของความสามัคคีของคนไทย ดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาวัดกันนะคะ ต่อมาเป็นด้านการศึกษา การศึกษาของคนไทยในอดีตจะมีวัดเป็นสถานศึกษา ซึ่งก็เปรียบเสมือนโรงเรียนในปัจจุบันนั่นเอง โดยมีพระสงฆ์เป็นครูผู้ถ่ายทอดความรู้ค่ะ ด้านประเพณี ประเพณีบางอย่างในอดีตก็มีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานะคะ เช่น งานทอดกฐิน งานอุปสมบท งานศพ เป็นต้นค่ะ ปัจจุบันประเพณีเหล่านี้ยังคงอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทย สุดท้ายคือการกำหนดวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันหยุดราชการ คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เพื่อให้ชาวพุทธได้ไปปฏิบัติศาสนพิธีร่วมกัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยด้วยนะคะ
เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อ 1 คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ เป็นข้อความที่ถูก เพราะพระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยในด้านต่างๆ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย
คำสอนของพระพุทธศาสนาช่วยให้คนไทยมีจิตใจเมตตากรุณา เป็นข้อความที่ถูก เพราะหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา มีอิทธิพลต่อการอบรมสั่งสอนให้เรามีอุปนิสัยที่แตกต่างจากชาติอื่น เช่น การมีจิตใจเมตตากรุณา การทักทายด้วยการจับมือ ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา เป็นข้อความที่ผิดค่ะเพราะการทักทายของไทยที่มีอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา คือการไหว้ ในอดีต วัดเป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่เด็กๆ เป็นข้อความที่ถูกต้องค่ะ เพราะการศึกษาของคนไทยในอดีตนั้น จะมีวัดเป็นสถานศึกษา ซึ่งก็เปรียบเสมือนโรงเรียนในปัจจุบันนั่นเองค่ะ โดยมีพระสงฆ์เป็นครูผู้ถ่ายทอดความรู้
ข้อ 5 วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นข้อความที่ถูก เพราะวันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน จึงเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ
ประเทศไทยของเรามีผู้นับถือศาสนาต่างกัน บางคนนับถือศาสนาพุทธ บางคนนับถือศาสนาคริสต์ บางคนก็นับถือศาสนาอิสลาม เพราะประเทศไทยให้อิสระในการเลือกนับถือศาสนาใดก็ได้ เพราะทุกศาสนาล้วนมุ่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดีค่ะ